สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะวิดีโอนี้นะคะรับคำท้ามาจากพี่นัตตี้นะคะแล้วก็น้องแก้วนะคะเขาให้แอมมาทำเนี่ยแต่งหน้าไม่ใช้กระจกไม่รู้จะรอดเปล่านะแล้ววันนี้นะคะ background อาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันขาวงี้นะคะเพราะว่า background อีกอันนึงเนี่ยคือมันจะแอบเห็นกระจกนิดนึงไงเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาอยู่ตรงนี้แทนนะจ๊ะแล้วกระจกนะคะของแอมนะ อยู่นี่เลย นี่เลยตรงนี้เลยนะคะก็ไม่มองกระจกนะคะจะคว่ำลงนะ โอเค เราก็จะมาแต่งหน้าโดยไม่ใช้กระจกนะคะแต่ว่ากล้องที่แอมใช้วันนี้เนี่ยมันเป็นกล้องแบบพับนะเพราะฉะนั้นนะคะจะพับปิดลงไปก่อนนะคะเพื่อเราจะใช้แบบ ไม่เห็นอะไรจริงๆนะเธออ่ะมาเริ่มกันเลยนะขออนุญาตปิดนะไม่รู้ว่ามันจะโฟกัสตรงอะไรยังไงหรือเปล่านะอ่ะ โอเคมาเริ่มกันค่ะอย่างแรกนะที่แอมจะเริ่มนะรู้สึก ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเท่าไหร่นะคะไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงไหนนะอ่ะ แอมใช้สเปรย์น้ำแร่นะ ฉีดก่อนแหม how to แต่งหน้าปกติไม่มีนะใช้สเปรย์น้ำแร่ <laughs> No mirror ใช้สเปรย์น้ำแร่คืออะไรคะอ่ะรอแห้งนิดนึงนะคะรอแห้งนิดนึงอ่าจากนั้นนะคะรองพื้นที่แอมจะเลือกใช้ในวันนี้นะคะจะเป็นของ NARS นะเบอร์ที่แอมใช้จะเป็น medium หนึ่งนะคะเป็นรุ่น Velvet นะตัวนี้ใช้ดีมากๆนะ ก็แต้มไปนะคะ ห้าจุดบนใบหน้านะคะ ต้องแต้มเยอะนิดนึง ทาหน้าแล้วก็อย่าลืมทาคอนะคะอ่า ก็จะทาลงไปนะ อันนี้ก็คงอารมณ์แบบเหมือนทาครีมทั่วไปมั้งมันก็ไม่ค่อยยากนะ จะบอกว่าคลิปวิดีโอแต่งหน้าไม่ใช้กระจกของน้องแก้วอ่ะฮามากคือแบบนั่งดูหนังแล้วแบบอ้า แล้วพี่นัตตี้แกก็แบบฮ่าฮ่าเออแอมชอบมากเลย ก็เลยมาถึงตาแอมเนาะแต่แอมแอบหวั่นใจนิดนึงว่า อย่างพี่นัตตี้เขาหน้าสวยอยู่แล้วไงเขาแต่งน้อยๆเขาก็สวยไงอย่างน้องแก้วอย่างเงี้ยคือหน้าเขาก็แบบใส แบบน่ารักอะเออแต่แอมสิเวลาไม่แต่งหน้าเนี่ยเหมือนอะไร อ่ะโอเค หวังว่าคงจะเนียนแล้วไหมน่าจะเนียนแล้วนะ ต่อมาใช้อะไรดีนะจ๊ะใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะของ NARS นะรุ่นนี้นะคะ แต้มไปนะ แล้วก็สันจมูก คางนะจ๊ะ แตะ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 ไปนะ ไม่เคยทำนะแต่งหน้าไม่ใช้กระจกนะ เคยเห็นแต่ฝรั่งเขาทำกันแล้วก็แบบ พอมานั่งดูตัวเองเฮ้ยจะรอดไหมเนี่ย งานดั้งต้องมานะคะไม่ใช้กระจกแต่งานดั้งก็ต้องมานะคะ ต่อมานะคะแอมจะมาใช้นะคะ contour แบบครีมนะอันนี้เขาจะมีกระจกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแอมจะ เปิดโดยที่ไม่ให้เห็นกระจกนะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ก็ contour นะ ให้หน้าเราเรียวเล็กนะจ๊ะอันน่า <laughs> นิดนึงนิดนึง ทาไปนะ กล้องมันโฟกัสอยู่ปะวะเนี่ย แล้วปกติแอมใช้กล้องตัวใหญ่ถ่ายไง วันนี้ใช้กล้องตัวเล็กนะ เพราะว่ากลัวว่ากล้องตัวใหญ่มันไม่โฟกัส ตัวนี้ก็เริ่มหวั่นแล้วว่ามันจะโฟกัสไหมเนี่ย แล้วก็ ไล้จมูกนะคะ ไล้จมูกแต่ทำไมต้องทำปากแบบนี้ไม่เข้าใจ อ่า ไล้จมูกไปนะ งานดั้งต้องมานะคะ เป็นจมูกไหมเนี่ย อ่า มันเนียนปะวะ ต่อมานะคะจะใช้เป็นครีมบลัชนะคะของนานะ ตัวนี้เกิดกังเปื้อนนะคะ สีอ่าออเกเซียมออเกซัมออเกซัมออเกซัมนะคะ ปาดไปนะจ๊ะ หน้าแก้ม ให้มันแบบ เงาเงาปึ๊บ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 นะจ๊ะ ก็ปาดไป แต้มไปนะจ๊ะ จากนั้นนะคะจะมาต่อที่ แป้งละกัน วันนี้ใช้เป็นศรีจันทร์นะจ๊ะ Translucent นะ ซื้อมา สองร้อยแปดสิบ บาทนะจ๊ะ ถูกและดียังมีในโลกนะคะมึง ถูกและดียังมีในโลกนะคะ อ่า ก็ใช้ปริมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็ทาไป เออ แอมเคยทำคลิปวิดีโอรีวิวแป้งศรีจันทร์ไปนะ แล้วแบบมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากว่าพี่หนูซื้อมาแค่ร้อยกว่าบาทเองทำไมพี่ซื้อมาตั้งสองร้อยแปดสิบน้อง คือพี่อยากจะบอกว่าไอ้ร้อยกว่าบาทเนี่ยมันคือคนละขนาดกับร้อยเออสองร้อยแปดสิบนะจ๊ะ เนียนยังวะเนี่ย น่าจะเนียนแล้วนะ น่าจะเนียนแล้วนะ ต่อมานะคะ จะมาต่อกันที่ คิ้วบ้างเนาะ คิ้วนะคะวันนี้แอมเลือกใช้เป็นของ Cosluxe นะคะแหมดูหน้ามันมากนะ เชื่อว่าในการแต่งครั้งนี้ไม่ได้กลัวอะไรเลย กลัวคิ้วอย่างเดียว เพราะขนาดขนาดเขียนแบบดูกระจกยังไม่เท่ากันเลย และนี่เขียนแบบไม่ดูกระจกคิดดู เอ้ย เอ้ย อย่าเพิ่ง <laughs> ต้องใช้แบบฝุ่นก่อน เอ้า เมาแล้วกู อ่ะ ใช้ <laughs> ใช้แบบฝุ่น ใช้ของแคนเมคนะคะ แหมแหมแหม ใช้อันอันสีตรงกลางนะ ทาไปบริเวณคิ้วก่อนนะคะ เป็นการร่างโค้งคิ้วนะ มั่นเนาะ ทาไปนะคะ เกินไหม ไม่น่าจะเกินไหม ไม่น่าจะเกิน ไม่น่าจะเกิน ลายดั้งด้วย เนี่ย เนี่ย อ่ะ แล้วก็ใช้ดินสอคอสลุกเนี่ยแหละ อันเมื่อกี้นะคะ ค่อยๆเขียนไปนะคะ ตามรูปคิ้วของเรานะ เฮ้ย คือแบบว่า มันได้ปะวะเนี่ย มงกุฎ มงกุฎของใบหน้าไปแล้วไหม ประตบกันปะเนี่ย ไม่ได้กลัวอะไรเลยห่วงคิ้วอย่างเดียวในชีวิตเนี่ย ตาโล้นแต่คิ้วไม่คิ้วเบี้ยวเนี่ยจบเลยนะชีวิต พอแล้ว รู้ว่าคงไปไม่รอดนะคะ ก็ เกลี่ยทับไปอีกรอบนึงนะ แล้วก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะของเมลินดายังไม่จบนะคะคิ้วขนาดไม่มีกระจกแล้วเนี่ย เขียนไปนะคะ ตามรูปคิ้วของเรานะ มันได้เป็นคิ้วแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นชินจังเลยนะ คิ้วเป็นยังไงอะเธอมันต้องหาแน่เลยอะ เป้าวะ ขยี้ขยี้หน่อยให้มันฟุ้งๆนะคะ อ่ะ มาที่ตานะคะตาวันนี้แอมจะเลือกใช้เป็นของเดอะบาร์นะอันนี้ก็มีกระจกนะคะจะไม่มองกระจกใดทั้งสิ้นนะ ก็จะทานะคะสีขาวนะไปบริเวณเปลือกตานะ สองข้างนะคะ แล้วก็ทาบริเวณสันจมูก คางนะคะแหม ทานะ พอไหมเนี่ย แล้วก็ ของ Beauty Buffet นะคะสีแบบชมพูส้มๆนะ ทาไปนะบริเวณเปลือกตานะ เป็นไงเท่ากันแล้วไหมน่าจะเท่ากันแล้วไหม ต่อมานะคะตายังไม่จบนะคะแหมลุคนี้มันต้องปังนิดนึงนะอันนี้ก็มีกระจกนะคะเป็นเป็นเป็น Smoky Palette นะคะของ L'Oreal นะที่ออกใหม่นะคะจะไม่มองกระจกนะ นี่เลยแอมก็จะใช้สี นี้ดีกว่า สีนี้ ทาไปนะบริเวณ ชั้นชั้นชั้นพับตา ทาไปให้ทั่วนะคะ เป็นรูปเป็นร่างบ้างไหมเนี่ย ต่อมานะคะจะมา แต่งตาน่าจะพอได้แล้วมั้งแค่นี้เนาะแล้วก็จะมาเขียนนะคะเขียนหัวตานะของ Essence นะคะถูกและดีมีในโลกนะคะ เขียนไปเพื่อเพิ่มความแบ๊วให้กับตานะ ทำไมต้องทำปากนี้ ทานะ ต่อมานะคะ จะมากรีดอ่ะเออไม่ใช่เอ่อกรีดอายไลเนอร์อายไลเนอร์เนี่ย กรีดอายไลเนอร์นะคะของ Super Liner นะคะอันนี้แหละ ที่ทุกคนไม่เคยรอดนะคะ แอมจะกรีดนะคะบริเวณ ใต้ใต้ตาขอบตา ล่างเข้ามา จะพูดทำไมวะเนี่ย <laughs> ทาล่างเข้ามานะคะ ล่างเข้ามา แล้วก็ ล่างเข้ามา ความรู้สึกเหมือนมันเกินมาตรงกลางตาแล้วปะ แล้วก็ทาข้างบนนะคะกรีดข้างบน กรีด กรีดให้มันบรรจบกับเส้นล่าง บรรจบไหมเนี่ย อ้าเปื้อนไหม ได้อยู่ไหม คงได้อยู่มั้ง แล้วก็จะมา ดัดขนตานะคะ อันนี้ไม่มองกระจกก็ได้นะเพราะว่าทำทำบ่อย ได้อยู่ แล้วก็จะมา เขียนขอบตานะคะ ของเมลินดานะ แล้วก็จะมาปัดมาสคาร่านะคะของลาโคมนะจ๊ะ ปัด อันนี้ชิลนะ เพราะคิดว่ามันคงไม่ยากอะไรนะปัดขนตาปกติเราก็ไม่ได้มองกระจกอยู่แล้วใช่ไหมไม่ค่อยได้มองนะ แต่ปัดขนตาล่างเนี่ยอาจจะ แอบมีเปื้อนได้เอ้ยเปื้อนหรือยังวะเนี่ยพอรู้สึกเหมือนมันแอบเปื้อนเลยไหม มันก็ไม่ได้ยากแบบที่คิดนะหรือเปล่า เปื้อนแน่เลย แล้วก็ต่อมานะคะจะมาทำอะไรดีอะ ปัดแก้มดีกว่าปัดแก้มอันนี้ก็มีกระจกนะคะเราจะไม่มองกระจกนะฝั่งกระจกอยู่ไหนฝั่งกระจกอยู่นี่ ปัด อันนี้เป็นสีชมพูนะ แดงแล้วมะ แล้วก็จะมา contour หน้าเอ้ยทำไมรู้สึกว่าแต่งหน้า no กระจกมัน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 แบบ มันแต่งเร็วจัง นี่นะคะมีกระจกเหมือนกันนะคะอันนี้ที่ปัดแก้มนี่เลย รู้สึกชิลๆไงไม่รู้อะ ทั้งหน้านะไม่ได้หวั่นอะไรเลยหวั่นแค่คิ้วอย่างเดียวพอรู้ว่าตัวเองคิ้วไม่เท่ากันขนาดดูกระจกไม่เท่ากันเลย อ่ะ แล้วก็เหลือ อะไรอะไฮไลท์หน้าแหมนะมีกระจกยังจะไฮไลท์อีกเนาะ นี่นะคะ ก็ไฮไลท์นะคะบริเวณหน้าแก้มนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็ลิปสติกที่จะใช้ในวันนี้นะคะจะเป็นของ เน็กซ์ นะตัวนี้นะคะพอรู้ว่าทายังไงก็รอดนะ แล้วก็ทับด้วย ทับด้วยทับด้วย ทับด้วย Wet and Wild นะคะ Wet and Wild สีอ่า Spike with Lum นะคะ ไว้ต้องทำเสียงแบบนี้แน่ มีอะไรเหลืออีกไหมอ๋อลืมปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะวันนี้ เลอะหรือเปล่า ได้อยู่ไหม น่าจะได้อยู่นะหรือเปล่า แอมว่าคงไม่เละอะเพราะว่าแอมเป็นคนที่แบบบางทีแอมแต่งไม่ค่อยดูอะไรอยู่แล้วอะคือแบบ ไม่รู้ดิเหมือนมันชินหน้าตัวเองอะแต่ว่าที่หวั่นนะคือคิ้วอันนี้แอมคิดว่าเสร็จแล้วนะแอมไม่น่าจะต้องเติมอะไรแล้วอะเพราะว่าวันนี้คงไม่ติดขนตาปลอมไม่ติดอะไรนะคะเดี๋ยว จะดูกระจก หรือจะพับเปิดฝาหน้ากล้องพับดีเอาไงดี เปิดกระจกแล้วกันนะดูกระจกแล้วกันนะว่าหน้าจะออกมาเป็นไง จะรอดไหม เอาแล้วนะ จะเปิดแล้วนะมันคงไม่ทุเรศหรอกมั้งเพราะว่าไม่แต่งหน้าเข้มหรือเปล่ามันคงขนตาปลอมก็ไม่ได้ติดอ่ะเอาแล้วนะดูแล้วนะ หนึ่งสองสาม แก คิ้วมันปังมากเดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน้าฝาพับ คิ้วปังมากค่ะ ว่าไม่ได้นะคะนางไม่มีกระจกนะคะเขียนคิ้ว คุณพระ แกแล้วดูอายไลเนอร์ โอ้โห โคตรเทพอะ แต่ข้างนี้เปื้อนนิดนึง แต่แบบเฮ้ยคือแบบ เฮ้ย คือดูคิ้วดิคือแบบคิ้วเป๊ะมากเวอร์ไปปะไม่ได้เวอร์แล้วคือแบบรอบกายไม่มีกระจกแล้วคือแบบ ตกใจอะ คนอะไรขนาดแต่งหน้าไม่มีกระจกยังสวยอะเฮ้ยแก ดูสิ ดู wing liner นะคะ ก็ไม่ค่อยอวยตัวเองเท่าไหร่ก็ช่วยดู wing liner นิดนึงอะไรอย่างงี้ แก มันแบบ เป๊ะปังเฟอร์อะเป๊ะปังเฟอร์อะเป๊ะปังเฟอร์นะอ่ะโอเคก็รับคำท้าพี่นัตตี้กับน้องแก้วแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับแต่งหน้าไม่มีกระจกนะคะก็ได้ลุคนี้ออกมานะคะก็เป็นแบบ everyday look ไปเดินช้อปปิ้งได้เลยอะคือแบบไม่ต้องแบบแก้อะไรอย่างงี้นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่รู้สินะอ่ะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะเพราะว่าเป็นวิดีโอที่แบบ ยังไงอะเน้นความสนุกสนานก็แบบเล่นกับพี่นัตตี้เล่นกับน้องแก้วอะไรอย่างงี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะแต่แอมแบบ เฮ้ย แอบงงตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าไม่มีกระจก กระจกบานใหญ่นะคะ อยู่นี่นะ คือแบบ เออ อยู่ตรงเนี้ย แล้วคือมัน มันไม่ได้มองไง เพราะมันปิดทับไว้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็ไม่มีกระจกไม่มีอะไร แล้วได้ลุคนี้ออกมา แก ไม่รู้จะอธิบายอะไรดี อ่ะ โอเค ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า อยากท้าอะไรก็ท้ามาเลยนะคะ เพราะว่าขนาดแต่งหน้าไม่มีกระจกดิฉันก็รอดอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้สินะ อ่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า จุ๊บ